เปิดเซตภาพล่าสุดไอซ์ อภิษฎาในอิตาลีทำหลุดโฟกัสทักเรื่องหน้า ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่าง ไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นท้องโตขึ้นเรื่อยๆ กำลังตั้งครรภ์ลูกได้ห้าเดือนและเพศลูกคนแรกก็คือเพศหญิงสมใจสามี และสามีก็เห่อลูกมากๆถึงขั้นตั้งชื่อลูกสาวไว้รอแล้ว ซึ่งปัจจุบันสาวไอซ์กำลังไปพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างประเทศวันนี้เราจะพาไปส่องทริปอิตาลีของสาวไอซ์ที่เธอโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรม อภิษฎา มาพร้อมความสวยและสีหน้าสดใสอย่างเห็นได้ชัด พร้อมบอกว่ามีคนใจดีพามาเที่ยวฟลอเรนซ์ เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาชมไม่ขาดสาย ที่ถึงแม้ว่าจะท้องอยู่แต่ความสวยแม่ไม่ลดน้อยลงเลย และแต่งหน้าเบาๆหรือหน้าสด แม่ก็สวยเป๊ะปังมากๆอีกด้วย